สวัสดีทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมการเกษตรระดับพรีเมียม วันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะพาทุกท่านทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Jumbo Tractor สีเขียว เอเมอรัลด์ รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ทันสมัยและความหรูหราได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นทุกสายตาจะต้องหยุดจับจ้องไปที่ตัวถังสีเขียวเมทัลลิกเงางาม ซึ่งเปล่งประกายภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ในโชว์รูมสุดหรูแห่งนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูมคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แตกต่างจากโชว์รูมเกษตรทั่วไป พื้นหินอ่อนสีขาวเนียนละเอียดสะท้อนเงาของ Jumbo Tractor สองพันยี่สิบห้า อย่างงดงามแสงไฟ VIP ที่ติดตั้งรอบทิศทางช่วยขับให้ตัวถังสีเขียวเอเมอรัลด์ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น เงาสะท้อนบนพื้นประกายระยิบระยับราวกับเพชร เพิ่มมิติแห่งความหรูหราที่หาไม่ได้จากที่ใด เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถคุณจะพบกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดันไฟหน้าเลดแมทริกรุ่นล่าสุดส่องสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ฝากระโปรงถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เส้นสายโค้งมนผสานกับความแข็งแรง ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้สูงสุด เลื่อนไปด้านข้างจะเห็นล้อขนาดใหญ่พิเศษพร้อมยางคุณภาพสูงที่พัฒนาเพื่อการเกษตรทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินแข็งพื้นโคลนหรือพื้นที่ลาดเอียงโครงสร้างด้านข้างของตัวถังเน้นเส้นสายยาวต่อเนื่องตั้งแต่หัวจรดท้าย ทำให้แทรกเตอร์คันนี้ดูปราดเปรียวทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแรงแบบงานเกษตรมืออาชีพ ด้านหลังคือหัวใจสำคัญของงานเกษตรกรรม ระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายฟังก์ชัน สามารถติดตั้งอุปกรณ์ไถพรวนหรือขนส่งได้อย่างรวดเร็วระบบไฮดรอลิกพลังสูงให้แรงยกมหาศาล รองรับงานหนักต่อเนื่องตลอดวัน พร้อมระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะช่วยควบคุมแรงดันและความแม่นยำ เพื่อให้ทุกงานเกษตรเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย เมื่อเปิดประตูขึ้นไปด้านในคุณจะพบกับห้องโดยสารสไตล์ luxury ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถยนต์หรู เบาะหนังแท้สีดำตัดด้ายเขียวเข้ากับสีภายนอกอย่างลงตัว เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระผู้ขับขี่ลดอาการเมื่อยล้าระหว่างการทำงานยาวนาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมปุ่มควบคุมครบครัน สามารถสั่งงานระบบต่างๆได้เพียงปลายนิ้ว ตรงกลางคือหน้าจอสัมผัสดิจิทัลขนาดใหญ่แสดงผลข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ ทั้งความเร็วการใช้เชื้อเพลิงระบบ จี พี เอส และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านระบบ เอ ไอ ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่เพื่อปรับการทำงานของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่อัตโนมัติ ระบบปรับอากาศอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิอย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะร้อนจัดหรือหนาวเย็นห้องโดยสารยังคงเย็นสบายตลอดเวลา ไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ สร้างบรรยากาศผ่อนคลายแม้อยู่ในงานเกษตรหนักหน่วง ภายใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ประสิทธิภาพสูง ผสานเทคโนโลยีไฮบริดเทอร์โบให้แรงบิดมหาศาลในทุกช่วงความเร็ว ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมโหมด Eco ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงเมื่อทำงานเบา ระบบเกียร์อัตโนมัติ Intelligent Shift ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว ด้านความปลอดภัย สองพันยี่สิบห้า Jumbo Tractor จัดเต็มด้วยกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบควบคุมการทรงตัวและเบรก เอ บี เอส รุ่นล่าสุดทุกการทำงานจึงมั่นใจได้ทั้งบนพื้นเรียบและพื้นที่ลาดชัน ทุกองค์ประกอบของ สองพันยี่สิบห้า Jumbo Tractor สีเขียวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์เครื่องจักรเกษตรที่ก้าวล้ำ ทั้งความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ ความทนทานต่อการทำงานหนักและความหรูหราที่เหนือกว่าแทรกเตอร์ทั่วไป นี่ไม่ใช่เพียงเครื่องมือทำงาน แต่คือสัญลักษณ์แห่งอนาคตของการเกษตรสมัยใหม่ ที่รวมพลังเทคโนโลยีและดีไซน์ไว้ในคันเดียว เมื่อคุณได้ทดลองขับคุณจะรู้สึกได้ถึงการตอบสนองที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง พวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนรองรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้การขับขี่ในทุกสภาพพื้นผิวเป็นไปอย่างมั่นใจและผ่อนคลาย ประสบการณ์ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แทรกเตอร์ระดับ VIP เท่านั้นที่จะมอบให้ได้ และนี่คือ สองพันยี่สิบห้า Jumbo Tractor สีเขียวเอเมอรัลด์ความลงตัวของพลังงานการออกแบบและความหรูหราที่พร้อมยกระดับทุกงานเกษตรของคุณไปอีกขั้น สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จที่จะพาคุณก้าวไปสู่อนาคตการเกษตรอย่างยั่งยืน สวัสดีทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งนวัตกรรมการเกษตรระดับพรีเมียม วันนี้เรามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะพาทุกท่านทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Jumbo Tractor สีเขียวเอเมอรัลด์รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง ทันสมัยและความหรูหราได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นทุกสายตาจะต้องหยุดจับจ้องไปที่ตัวถังสีเขียวเมทัลลิกเงางาม ซึ่งเปล่งประกายภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ในโชว์รูมสุดหรูแห่งนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่โชว์รูมคุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แตกต่างจากโชว์รูมเกษตรทั่วไป พื้นหินอ่อนสีขาวเนียนละเอียดสะท้อนเงาของ Jumbo Tractor สองพันยี่สิบห้า อย่างงดงามแสงไฟ VIP ที่ติดตั้งรอบทิศทางช่วยขับให้ตัวถังสีเขียวเอเมอรัลด์ดูโดดเด่นยิ่งขึ้น เงาสะท้อนบนพื้นประกายระยิบระยับราวกับเพชร เพิ่มมิติแห่งความหรูหราที่หาไม่ได้จากที่ใด เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถคุณจะพบกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งดุดันไฟหน้าเลดแมทริกรุ่นล่าสุดส่องสว่างคมชัดแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ฝากระโปรงถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เส้นสายโค้งมนผสานกับความแข็งแรง ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้สูงสุด เลื่อนไปด้านข้างจะเห็นล้อขนาดใหญ่พิเศษพร้อมยางคุณภาพสูงที่พัฒนาเพื่อการเกษตรทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพื้นดินแข็งพื้นโคลนหรือพื้นที่ลาดเอียงโครงสร้างด้านข้างของตัวถังเน้นเส้นสายยาวต่อเนื่องตั้งแต่หัวจรดท้าย ทำให้แทรกเตอร์คันนี้ดูปราดเปรียวทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแรงแบบงานเกษตรมืออาชีพ ด้านหลังคือหัวใจสำคัญของงานเกษตรกรรม ระบบเชื่อมต่ออุปกรณ์หลายฟังก์ชัน สามารถติดตั้งอุปกรณ์ไถพรวนหรือขนส่งได้อย่างรวดเร็วระบบไฮดรอลิกพลังสูงให้แรงยกมหาศาล รองรับงานหนักต่อเนื่องตลอดวัน พร้อมระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะช่วยควบคุมแรงดันและความแม่นยำ เพื่อให้ทุกงานเกษตรเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย เมื่อเปิดประตูขึ้นไปด้านในคุณจะพบกับห้องโดยสารสไตล์ luxury ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถยนต์หรู เบาะหนังแท้สีดำตัดด้ายเขียวเข้ากับสีภายนอกอย่างลงตัว เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์